สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Round Up นะคะทางสถานีโทรทัศน์ New Vision ค่ะและอยู่กับดิฉันรัตนันท์สิริวลีสินิธิและคุณเฉลิมวัชรฐานนท์ค่ะสำหรับรายการ Weekly Round Up นะคะก็จะเป็นการรวบรวมประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์เข้ามานั่งพูดคุยกันค่ะในแบบของ New Vision และสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะคะก็มีประเด็นข่าวที่น่าติดตามหลายประเด็นข่าวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคืบหน้านะคะกรณีปราสาทเขาพระวิหารค่ะที่ตอนนี้ค่ะก็ยังมีการแถลงโดยวาจาต่อศาลโลกอยู่นะคะก็มาติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของราคาทองคำค่ะที่ดิ่งลงนะคะในรอบ 30 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงค่ะที่ยังน่าติดตามเหมือนกันนะคะก็คือยอดของผู้เสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าที่เรียกว่า 7 วันอันตรายนะคะ
อือฮึอืม
ค่ะและสำหรับข่าวแรกนะคะที่เราจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันค่ะก็เป็นความคืบหน้านะคะกรณีปราสาทเขาพระวิหารนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะก็มีการแถลงด้วยวาจาต่อศาลโลกนะคะที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ทางประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นะคะก็ชื่นชมทนายความของประเทศไทยที่ส่งไปนะคะแล้วก็ทางสวสรรหานะคะสมชายแสวงการค่ะก็ได้ไปสังเกตการนะคะการแถลงด้วยวาจาที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยก็มีความกังวลใจเหมือนกันนะคะบอกว่า
อือฮึ
ทางศาลโลกมีการตั้งธงไว้ก่อนหรือเปล่า
เขาบอกว่าอาจจะ
อาจจะตั้งธงเอาไว้ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะทำให้เราสูญเสีย
เสียดินแดน
ใช่ค่ะ
คือ จริงๆการแถลง ของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
จบสิ้นลงไปแล้ว
อืม
นะฮะ ก็สำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยมันเป็นรอยแผลแห่งความอัปยศอดสู ของยุคการล่าอาณานิคม นะฮะ
อืม
คือเขาพระวิหารหรือสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้น ในยุคนี้ตั้งแต่นครวัดเขาพระวิหาร อะไร พนมรุ้ง
ค่ะ
นะฮะปราสาทพิมายจนไปถึงปราสาทเมืองสิงห์ที่กาญจนบุรีเนี่ย มันเป็นอิทธิพลทางอารยธรรมของพราหมณ์ซึ่งมาจากอินเดีย
อืม
มันเข้ามาในอินโดจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในตอนที่เข้ามาในยุคนั้นนี่ก็ เขมรนี่เคยรุ่งเรืองนะก็เป็นอาณาจักรขอมเก่า
ค่ะ
เขาก็มีอำนาจอยู่นะฮะก็สร้างขึ้นมาในยุคนั้น นี่ถามว่า คนเขมรเป็นคนไปสร้างทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
ผมไม่มีหลักฐานหรอกแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นคนเขมรสร้าง นะก็คือคนท้องถิ่นนะแต่เขาสร้างในรูปลักษณ์ที่คล้ายๆกันมันจะ
อืม
มีวัฒนธรรมสองอย่างในสิ่งก่อสร้างก็คือ ไปทางพราหมณ์กับทางพุทธ
ค่ะ
ปราสาทบางแห่งเป็นพุทธนะ
อืม
เพราะว่าศาสนาสองศาสนาเนี่ยศาสนาพราหมณ์นี่เกิดก่อนศาสนาพุทธศาสนาพุทธเนี่ยตามขึ้นมาแล้วไปไหนไปด้วยกันเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยก็ยังนับถือพราหมณ์และนับถือพุทธ
ค่ะ ค่ะ
ปนกันนะฮะ ทีนี้พอหลังจากเขมรเสื่อมลงสุโขทัยขึ้นเลย
อืม
ไทยเนี่ยขึ้นมาแทนที่เขมร เพราะฉะนั้นถามว่าใครเป็น เจ้าของสิ่งเหล่านี้ เจ้าของสิ่งเหล่านี้มันก็ตกอยู่บนผืนดินแผ่นนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็ตรงนั้นน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ใครปกครองพื้นที่ตรงไหน
อืม
ก็ครอบครอง
นึก
สมบัติทางประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมอันนั้นนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีที่มันอัปยศอดสูนี่เพราะว่าเราเสียที่ตรงนี้ไปในสมัยที่ ฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคมคือฝรั่งเศสนี่เขายึดหมด ลาว เวียดนาม
อืม
กัมพูชา
ค่ะ
นะฮะอังกฤษก็เอาพม่ากับทางใต้ของไทยไปมาเลเซียอะไรเงี้ยนะฮะเวลา คนชนะเนี่ยคนมีอำนาจเนี่ย มันก็จิ้มเอาเองอะนะฮะในลักษณะนี้ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า คนไทยไม่ค่อยยอมรับเรื่องนี้ก็เพราะว่า ที่ดินตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ราบถ้าพื้นที่ราบนี่บางทีมันก็เถียงลำบากเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมไอ้นี่มันเป็นมันไม่ใช่ภูเขาธรรมดานะมันเป็นชะง่อนผาเลย
ค่ะ อืม
ถ้าเรา คือไปให้เด็กที่ไหนมาดูนะเอากฎหมายระหว่างประเทศเรื่องปักปันเขตแดนเนี่ยเอาสันปันน้ำมาวัดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่ปราสาท
เขาพระวิหาร
เขาพระวิหารเนี่ยจะเป็นของกัมพูชา
อืม
เพราะแถวนั้นมันเป็นภูเขาแล้วข้างล่างก็เป็นพื้นราบไอ้พื้นราบข้างล่างของกัมพูชาไอ้บนภูเขาเนี่ยมันเป็นเขตของไทยนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเขาไปตัดสินอย่างนี้เมื่อปี 2505 เนี่ย ตอนนี้ตลกสิ
ค่ะ
สมมุติว่าเขาบอกว่าปราสาทนี้เป็นของเขมร อ้าวแล้วปราสาทเขมรมันตั้งอยู่บนที่ดินของใครอ่ะ ตอนนี้มันจะหนักเพราะอะไรรู้ป่ะศาลเนี่ยต่อไปศาลมันจะต้องในยุคนี้ยุคหมดสิ้นของการล่าอาณานิคมใช่ไหมตกลงศาลคิดยังไง
อืม
ในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยคุณไปตัดสินอย่างนั้นนะ วันนี้นะ คุณจะตัดสินเฉพาะให้ปราสาทเขาพระวิหารกับที่ดินที่ปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่เป็นของเขมร ในทัศนะของคนทั่วไปก็บอกตลกอีก
ค่ะ
ไม่งั้นคุณก็ต้องมาเฉือนออกไปอีก4 จุด
อืม
เท่าไหร่ตารางกิโลเมตรนะซึ่งอันนี้มันก็ทำให้คนไทยก็รับไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร ระเบิดเวลา ของสังคมไทย ผมเกิดทันนะ 2505 เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ผมเห็นคนไทยเดินขบวนกันจมเลยนะ
อืม
แต่ไม่มีความรุนแรง นะเขารับไม่ได้เขารับเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราปกครองเขมรอยู่เสียมราชพระตะบองศรีสุพลเป็นของเราหมดนครวงนครวัดเนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของไทย แล้วก็ยกให้เขาไปแล้วเขาก็ขีดตรงนี้เอาไปด้วย
อืม
นะฮะทีนี้เราต้องดูว่าศาลเขายังไม่ตัดสินทันทีเลยนะที่สวเขาเป็นกังวลนั่นแหละคือเขาตั้งธงกังวลไว้
ค่ะ อืม
นะฮะก็มันจะออกหัวออกก้อยเราไม่รู้อะแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าออกมาแบบ เอาที่ดินตรงนี้ไปให้เขมร เรื่องนี้คนไทยก็ รับไม่ได้แล้วผมว่ามันจะเกิด
ค่ะ
สองอย่างเกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศสอง คนไทยรวมตัวกัน
อืม
คนไทยนี่ถ้าไม่มีศัตรูร่วมนะ ทะเลาะกันเอง
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเอาตรงนี้ มาเป็นของไทย ปัญหามันก็คือว่าอ้าวแล้วปราสาท เขาพระวิหารเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหน
อืม
ในที่สุดแล้วผมไม่รู้มันออกมาแบบ แทงกักได้ป่ะเจ้าได้ป่ะ
ค่ะ
ต้องเป็น no man's land แล้วปกครองร่วมกัน
อืม อืมเป็นการปกครองร่วม
มีผลประโยชน์ร่วมกัน นะฮะคุณจะเอาปราสาทเอาปราสาทไป
อืม
แต่คุณขึ้นเขาไม่ได้คุณต้องขึ้นทางฝั่งไทย
ค่ะ
แล้วคุณจะมาเอาดินแดนทางฝั่งนี้ไปเป็นของคุณหมดใครเขาจะไปยอมมาดูจากรูปพรรณสันฐานจริงๆแล้วคนที่มีความเป็นธรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน เขามองแล้วมันตลกอะเรื่องนี้มันตลกนะฮะทีนี้ก็มันเป็นผมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องอัปยศอดสูของ
อืม ค่ะ
ความเป็นมหาอำนาจในอดีตซึ่งมันยังสร้างบาดแผลไว้ไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียวทั่วโลกเลย
อืม
ไปทำไว้หมดอะเรื่องอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องประหลาดๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะต้องติดตามการแถลงด้วยวาจากันต่อไปนะคะว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะค่ะทีนี้มาติดตามกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่เชื่อว่าหลายคนก็ให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวนะคะในเรื่องที่มีการวางระเบิด2จุดค่ะที่การแข่งขันวิ่งมาราธอนที่เมืองบอสตันนะคะตอนนี้ทางตำรวจค่ะเขาก็บอกว่าออกจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วแต่ว่ายังออกมาแถลงหรือว่าพูดอะไรไม่ได้นอกจากว่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วก็นำตัวขึ้นศาลไปเลย
ผมมองเรื่องนี้อย่างนี้นะคือ ขณะนี้โลกมัน ความขัดแย้งของโลกเนี่ย
ค่ะ
มันหนักๆเนี่ยมันมีคนอยู่สองกลุ่ม
ค่ะ
คนหนึ่งเทคโนโลยีสูงมากโดยเฉพาะทางด้านอาวุธทางด้านทุกอย่างนะ
ค่ะ
อีกคนนึงเนี่ยนะแบบสู้ไม่ได้เลย
อืม
ก็ คือแบบ ไร้เทคโนโลยีคือถ้าไปสู้กันเนี่ยยิงกันโป้งๆหมดนะฮะ
อืม
ก็ไปใช้วิธีการเขาเรียกว่ากองโจรหรือก่อการร้าย ซึ่งคนทั่วโลกเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่า
ค่ะ
คุณไปคิดถึงคนพวกนั้นเดี๋ยวว่าเขาสู้ไม่ได้เขาทำยังไงก็ใช้วิธีอย่างนี้ ซึ่งการก่อการร้ายเนี่ยป้องกันยากมาก
อืม
นะแล้วคุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขาจะทำเมื่อไหร่จะทำยังไง นะแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไอวัตถุระเบิดนั้นมันทำกันง่ายๆนะฮะ ถ้าหากว่า โลกนี้จะมีความสงบสุข ก็หมายความว่า คนที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั้น จะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบ หรือไม่ไปทำให้เขา เจ็บแค้น
ค่ะ
เช่นเข้าไปอยากไปได้ทรัพย์สมบัติเข้าไปได้ทรัพยากรของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
มันต้องเลิกตรงนี้แต่ถามว่าผู้มีอำนาจนั้นเลิกได้ปะ
อืม
สมัยก่อนนี้เวลา ล่าอาณานิคมคือไปยึดดินแดนเดี๋ยวนี้ไม่ยึดดินแดนนะเดี๋ยวนี้เข้าไปเอาไอ้โน่นเอาไอ้นี่ไปมีอิทธิพล ความขัดแย้งของ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโลกของมุสลิมนะกับโลกตะวันตก คือ คนหนึ่งมีเทคโนโลยีสูงอีกคนหนึ่งใช้ ไม่มีเทคโนโลยีเลยแต่ป้องกันยากก็เป็นสงครามที่ มีความรู้สึกมันจะยืดเยื้อยาวนาน
ค่ะ
นะยิ่งไป บางทีเขาอาจจะเทคโนโลยีสูงๆอาจจะคิดว่า กำจัดหัวขบวนมันในประเทศของมันได้มันก็
อืม
เราก็มองเหมือนกับมันผึ้งแตกรังอ่ะนึกไหม
ค่ะ
ดึบไอ้ผึ้งมันก็แตกรังออกไปกระจายไปทั่วทุกมุมโลกเลย แม้แต่ในเอเชียก็ไม่มีความปลอดภัย นะเกิดขึ้นในอินโดนีเซียนะเหมือนกันเรื่องเดียวกันนะฮะ
อืม
จริงๆผมไม่เห็นด้วยนะเพราะจริงๆคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์
ใช่ค่ะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะก็เสียชีวิต3รายแล้วก็บาดเจ็บอีก170กว่าคน
นะฮะ เมื่อสักชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเนี่ยก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นมาที่โรงงานปุ๋ย
อืม
ที่รัฐเท็กซัสได้ข่าวมีคนตาย70
ค่ะ
คนแต่ในข่าวเนี่ยมันยังไม่บอกว่า มันเกิดจากอะไรนะฮะขณะที่เราออกอากาศอยู่นี้เขาอาจจะออกมาพูดบ้างแล้วว่า
อืมค่ะ
มันเกิดจากเหตุผลอะไรแต่ว่าโรงงานปุ๋ยเนี่ยจริงๆตัวปุ๋ยเนี่ยมันเป็นวัตถุระเบิด อย่างยูเรียเนี่ยมันเป็นวัตถุระเบิดชั้นดีเลยที่มันไปทำระเบิดกันเนี่ยมันก็ใช้
อืม
สารที่เป็นปุ๋ยเนี่ยแหละไปทำระเบิดนะส่วนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะพัฒนาต่อไปยังไง
อืมค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับ Weekly Round Up ค่ะก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ต้องติดตามกันอีกหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสำหรับตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ